ไม่ใช่เห็ดน้ำหมากนะจ๊ะเพื่อนๆนี่คือเห็ดพิษ ไผว่าเห็ดพิษบ่ถือกินถือกินเด้อค่ะทากกินนะพี่ แต่ทากเขาบ่ตายนะคะ แต่คนนี่เรียบร้อยนะจ๊ะบ่แม่นเห็ดน้ำหมากเด้อค่ะ เห็ดพิษนะคะ มามามาย่างเลยในป่าจักข้าวหนึ่ง โอ้ยเห็ดไรนี่ เฮ้ หมดนะอายุไข หมดอายุไข <laughs> โอ้ยเนาะ แห้งแล้งหลายบ่มีแล้วเห็ดพี่น้องค่ะ มีจีรี ว้าวพี่น้องนึกว่าสิบ่พออะไร พ่อจะพ่ออุ้ยผู้ดีผู้งามพี่น้องเห็ดผึ้งหวานที่แห้งแล้งที่สุดนะคะ แห้งแล้งที่สุดนะพี่น้องดูนั่น โอ้โหย่างเข้ามาหานาที หกนาที เพิ่งจะเจอ ว้านี่นี่ ยังสมบูรณ์เลย ดีงามเลยจ้ะดีงามดู โอ้โหย เฮ็ดจังไดล่ะบ่ได้เอามีดมานำจะเอาไหม่นอนนี่ไหม เอาอยู่เดี๋ยวเอาอ่ะเล็บหยิกเอา หยิกเอาเอาถุงพลาสติกมาพร้อม <laughs> เอาถุงพลาสติกมาพร้อมมาจ้ะเนี่ย อืมบ่มีแมงพร้อมเหมือนว่า ไม่มีแมงเลยเห็นไหม อ่าฮะ นะ เนี่ย เสื้อว่าพี่น้องฝรั่งเพิ่นได้สองดอกมันก็ไปเฮ็ดซุปได้เด้อจ้ะ เพิ่นบ่ต้องเอาเต็มตาเด้อ สองดอกเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดซุปได้จ้ะ หนึ่งดอกพี่น้องเลยหนึ่งดอก นะ โอ้ยดูความแห้งแล้งพี่น้องคอยนึกว่าบ่เป็นเห็ด เห็ดเพิงหวานนี่พี่น้องแต่มันแห้งแล้งดู โอ้หนอเธอจ๋า แห้งอะไรดอกที่สองจ้ะ ดอกที่สองเก็บเห็ดได้ถุงพลาสติกกับพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้พี่น้องดูนั่น อ่า โคตรดินี่ แต่ว่าดอกเขาไม่ใส่พี่น้อง ดอกของใส่กวางเตะไปจะเห็นปะ นี่เห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ย <laughs> นี่แม่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน ป้าดู ขายังอันอ่อนๆอวบๆอยู่ คอยสิไปชุบแป้งทอดพี่น้อง เห็นว่ายามมันบ่มีกินอะ <laughs> เอาเบิดเด้ ตอนมันงามๆข่อยบ่เอาแม่พี่น้องข่อยเก็บเห็ดให้หมู่หมด ว่าเจ้าของสิกิน โอ้ my god นี่ เห็ดผึ้งหวานเอาจ้ะ โอ้ my god สารว่าหันเห็นดูสาร ย่างบ่ได้ขอยบ่มีไม้กันสั่นพี่น้องข่อยเฮ็ดหายในป่า อ๋อนี่มันเห็ดอันนั้นพี่น้องเอาอยู่จ้ะ มันมีหมูมันอยู่ ในตู้เย็นมันมีหมูมันอยู่ เห็ดผึ้งเลือดเห็ดผึ้งแม่มด ดอกน้อยๆตะเมาะตะแมะ อืม เออใส่ละ นี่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  ถามว่าใช่ไหม ใช่อยู่แต่ว่าเห็ดอะไรเนาะ นี่ โอ้เห็ดพึ่งเลือด เห็ดพึ่งเลือดดอกงามพี่น้องบุ ว้าวสวยสวย สวยสวย น่าน สวยงาม ไม่ได้เอามีดมามายางเล่นจ้ะ ว่ายางเล่นว่าสิยางไปทะเลแล้วแวะเขาป่าก่อน เลี้ยวซ้ายมาป่าเลี้ยวขวาลงทะเลเห็นไหม <laughs> โอ้ my god อู้พี่น้องไปพาไปเบิ้งนี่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  มาเจอครอบครัวเห็ดน้ำหมากพี่น้องมึงดู เท่าโอโลเอเลอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งนั่น ก็อยากได้อยู่เด้มันหายากคืออย่างในปีนี่ เอาไปตำแจ่วไหมพี่น้องดูอุ้ยเอา บอยเอาอยู่ดอกพี่น้อง เอาอยู่ดอกจ้าดูแนวได้ <laughs> เก็บเห็ดใส่ถุง อ่าไม่ได้ว่าจะมาเก็บเห็ดเท่าใดดอก แต่ก็ได้ก็เอา เอ้ยพี่น้องมันแห้งแล้งคักหลายเนาะ โอ้ยแห้งแล้งคักหลายดู โอ้ตอนลูกโตนผุดนุ่นดอกนั้นเอาได้พี่น้อง โอ้ยนะฮะ ตำไปแก้ว ใส่อันนั้นหลายๆ ใส่กระเทียม กระเทียมเผาพริกเผา หอมแดงเผา ตำรวมกันพี่น้องจำแจ่วเป๊ะๆ โอ้ยตาย นั่นเห็นว่ามันแห้งพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยแห้งคักแห้งเนี่ย นี่มันตะลุตูนแท้ โอ้ตายคนละเงืดให้ มาเป็นตาอีตูนแท้ อืม แห้งแห้งเลยพี่น้องนี่ แห้งขนาด <laughs> เออเนาะ โอ้นี่เพิ่นได้เตะขาเพิ่นไปบ่ นะยังอ่อนๆนี่นะ ครอบครัวบอกไงแหมนะ โอ้เครื่องบินก็ได้ เอ้ยมันอากาศดีนะจ๊ะ พอดีอากาศมันดี คนก็มาบินเที่ยว เนี่ยมันความแห้งแล้งนะพี่น้อง นะ <laughs> ความแห้งแล้ง โอ้ได้แก้วคนได้นี่สิบอกให้ เบิ่งเด้อเท่าคักเท่าเน่ป้าดพี่น้องเอ้ยดู เท่าหายเนาะ เจ้า ดูเถอะ นี่น้องค่อยได้เห็นปะ ยางมาป่า ดอกนี้ผู้ดีจ้ะพี่น้องดู เนาะงามหาย งามมากมาก นี่เห็นปะ นี่เห็นปะครอบครัว เล็กแก้วด้วยนี่ ถุงหน่อยถุงเล็กอะ ถุงน้อยหน่อยๆนะน้อยหน่อยๆเอาจะเอา เอา เอานั่นแก้แล้วเท่าแล้วว่าเอาเนาะ เห็นไหม โอ้ยพี่น้องเห็ดเผืองหวานตะเมาะ <laughs> โอ้ยมันจะหาแห้งเถอะ เอ้ยเนาะ นะเห็นไหม นะ ขาเจ้าคือทรงแมงเนาะนี่ ฮะ เออโอเคอยู่ <laughs> เฮ็ดตะเหมาะอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ มากลับบ้านเถอะมันมืดแล้วค่ำแล้ว นี่พี่น้องเห็ดเผิงหวานเน่าจ้ะ เท่าเท่า เธอจ้าเธอเท่าแล้ว กำลังจะออกไปหารถพี่น้อง ย่างมาย่างมา มาเจอเห็ดผึ้งหวาน ที่อโลนมากๆมีอีกบ่ ถ้าว่ามีข่อยกลับบ้านเด้อข่อยกลับบ้านเด้อไปเด้อนี่นู่นเห็นมารถอ่ะ เขาพอไหวแล้วเด้ข่อยกลับแล้วเด้อข่อยเมื่อยเด้อนี่ มันฮ้อนแหม สิแวะทะเลบ่ว่าสันต่อไป ไอ้พี่น้องดู ดอกสูงและยาวมากนะ ไปต่อกลับบ้านจ้ะ ไม่ไหวแล้วเก็บเห็ดได้ถุง <laughs> ว่าบ่ได้เจตนาได้จ้ะมือนี่ แดดส่องตาหาเห็ดกับว่าพอเห็ดดอกพี่น้อง ท่านเอิ้นว่ามันเลี่ยมตานะคะ กับดีกว่า อ้าวพี่น้องว่างกดไปก็คือพอเห็นแต่ว่าเถ่าเนาะ อ้าดูดูดู นะ อู้เออมีจ้าข่อยทับอีหยัง โอ้ย เอ้ย โอ้เท่าเท่าเท่า คุณ ก็คือพอเห็นเพิ่น อ่า เออเนี่ยวายเท่าพี่น้อง เท่าให้ ป้าถูกมุเจ้าคือเท่าเถี่ยฮะ เจ้าไปเห็นนอเห็นแนวได้บ่จังสิมึงเด้อ ป้าดิพ่ออีแม่เอ้ย บักไงบักเตเขาก็ย่างผ่านไปเขาก็บ่เห็น นี่แหละค่ะคันมันเลี่ยมตามสิบ่เห็นเด้อพี่น้อง เท่าแล้วจังมาเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย